ทีนี้เดี๋ยวพาไปต่อในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ต้องบอกว่าชาวบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาเศร้าหลังจากที่นายกเทศมนตรีเมืองนาสารประสบอุบัติเหตุครับรถไฟชนเสียชีวิต จากกรณีเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พันตำรวจโทประมินคงดีสารวัตรสอบสวน สภ.บ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ รับแจ้งเหตุรถไฟชนกับรถยนต์ บริเวณทางข้ามทางรถไฟบริเวณถนนพูนศิริ ซอย เก้า จุดใหม่ถนนทางหลวง สี่ศูนย์ศูนย์เก้า กับถนนสายเฉลิมพระเกียรติ ที่เชื่อมไปยังถนนทางหลวงเอเชีย สี่หนึ่ง นะครับ ใกล้สถานีตำรวจ ขออภัยครับ ใกล้สถานีรถไฟบ้านนาสารประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ในเขตเทศบาลเมืองบ้านนาสาร อำเภอนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ทราบชื่อต่อมาคือนายโกศลสุดทางกูลนะครับ อายุ หกสิบสาม ปี เป็นนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทาง นำร่างผู้เสียชีวิตออกมา ส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
และเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังจุดตัดรถไฟที่เกิดเหตุ พบว่ามีการซ่อมไม้กั้นที่เสียแล้ว โดยครอบครัวภรรยาภรรยาและญาติของนายโกศล ได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ ส่วนที่บ้านเลขที่ สี่ทับยี่สิบแปด ซอยอุดมพงษ์ เขตเทศบาลเมืองนาสาร ครอบครัวและญาติได้จัดเตรียมสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายโกศลสุดทางกูล อายุ หกสิบสาม ปี นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร มีผู้ใหญ่และชาวบ้านจำนวนมาก มาร่วมพิธีรดน้ำศพ บรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความโศกเศร้า โดยจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพและฌาปนกิจที่วัดนาสาร ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ด้านชาวบ้านที่มาร่วมรดน้ำศพกล่าวว่า เมื่อรู้ข่าวรู้สึกตกใจมาก เนื่องจากนายโกศลเป็นคนดี ชาวบ้านรักใคร่ ไม่คิดว่าจะจากไปเร็วเช่นนี้ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ค่ะ